สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเคลือบกระทะกันสนิมมาฝากท่านผู้ชมนะครับ กระทะตัวนี้นะครับก็เป็น กระทะเหล็กนะครับผมซึ่ง กระทะเหล็กตัวนี้นะครับมันสามารถเกิดเป็นสนิมได้นะครับผมจากคลิปที่แล้วผมได้ทำการเก็บกระทะเหล็กเก่าๆตัวนี้นะครับที่เป็นสนิมเขอะเลยนะครับมาทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ได้กระทะสะอาดเหมือนใหม่แบบนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการเคลือบกระทะตัวนี้นะครับเพื่อที่ไม่ให้เกิดการเป็นสนิมอีกนะครับผมมาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับ นี่เลยนะครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้เรา มาทำการ เปิดเตาแก๊สนะครับแล้วก็ เผากระทะตัวนี้นะครับให้เกิดความร้อนเลยนะครับผม นี่นะครับกระทะตัวที่เราทำความสะอาดไปนะครับผมถ้าเกิดว่ามันแห้งแล้วนะครับมันก็ จะเกิดการขึ้นสนิมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเราจะเผากระทะตัวนี้นะครับให้ร้อนแบบว่า ตัวกระทะมีความแดงเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็ จะเผาให้เกิดความร้อนแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใส่เป็นน้ำมันพืชใหม่ลงไปนะครับผม แล้วเราก็ เนี่ยครับเกลี่ย น้ำมันพืชตรงนี้ให้ทั่วตัวกระทะเลยครับ เนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เทน้ำมันตัวนี้ทิ้งก่อนครับแล้วเรา จะไปขัดทำความสะอาดนะครับเอาคราบตัวสนิมตัวนี้ออกอีกหนึ่งทีนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ทำเหมือนเดิมครับ ทีนี้เราก็จะเผาแค่กระทะแห้งนะครับผม หลังจากที่กระทะแห้งนะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยครับ ตัวนี้ก็ใส่น้ำมันแค่นิดเดียวนะครับพอแค่ชโลมตัวกระทะเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับชโลมตัวน้ำมันให้ทั่วกระทะเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะครับ ทีนี้สนิมก็จะไม่ขึ้นอีกต่อไปแล้วนะครับผมหลังจากที่เราทำอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการชโลมน้ำมันทิ้งไว้แบบนี้นะครับผมครั้งต่อๆไปนะครับ เราก็ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ แล้วกระทะของเราก็จะไม่เกิดสนิมอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ